จากการจัดสรรงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขไม่ติดอันดับหนึ่งในห้าของงบประมาณประเทศไทยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาของโรคระบาดกระทรวงที่มีภารกิจหลักในการดูแลคุณภาพชีวิตสุขภาพของประชาชนกลับถูกปรับงบประมาณลดลงในสัดส่วนที่มากกว่างบประมาณด้านความมั่นคงและงบทางการทหารสถานการณ์ในวันนี้เรากำลังเผชิญกับสงครามเชื้อโรคและสงครามปากท้องต้องการการป้องกันทางสุขภาพและความมั่นคงทางสังคมเศรษฐกิจคงไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่าปีที่ผ่านๆมาสำนักงบประมาณในฐานะเหรัญญิกของประเทศกำลังทำอะไรอยู่คะเคยลงมาเดินดินดูของจริงโดยที่ไม่นั่งอยู่ในห้องแอร์อ่านหรือฟังรายงานบนหอคอยงาช้างตัดงบประมาณโดยที่คนทำงานไม่มีโอกาสได้ทราบถึงเหตุผลที่โดนตัดมากหรือตัดน้อยนอกจากค่าตอบแทนที่มาช้าแล้วนะคะอาหารก็ต้องหิ้วปิ่นโตห่อมาจากบ้านไม่มีค่าอาหารให้หลักเกณฑ์การตั้งมาจากกรมบัญชีกลางอยู่เวรกันแปดคนค่ะฝ่ายปกครองท้องถิ่นสาธารณสุขอสท้องถิ่นเบิกข้าวได้แค่ห้ากล่องส่วนบางที่กักตัวสิบสี่วันตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้แต่ยังไม่นับรวมวันแรกที่มาและวันสุดท้ายที่กลับรวมแล้วสิบหกวันค่าอาหารหายไปสองวันเจ้าที่สาธารณสุขต้องหาที่อื่นมาให้อีกแล้วค่ะดิฉันฝากเรียนท่านประธานไปยังคณะกรรมาธิการงบประมาณที่จะตั้งขึ้นด้วยนะคะว่ากรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณหน้าที่คือต้องช่วยให้คนทำงานทำงานได้สะดวกขึ้นหาช่องทางที่ถูกต้องหาระเบียบตัวอื่นมาสนับสนุนไม่ใช่ทำในสิ่งที่ลดขวัญกำลังใจคนทำงานด่านหน้าโรงพยาบาลเกือบครึ่งของประเทศไทยตอนนี้ฐานะการเงินติดลบสีแดงเถือกงบประมาณเล่มนี้ช่วยอะไรได้บ้างไหมคะอย่าบั่นทอนกำลังใจคนทำงานมีอะไรโอนได้ก็ให้รีบโอนเลยนะคะหลายโรงพยาบาลศูนย์กักตัวยังต้องขอบริจาคถ้าดูในงบประมาณรายจ่ายไม่ได้ตั้งงบประมาณส่วนนี้อยู่เลยค่ะการจัดสรรงบประมาณเหมือนการบริหารจัดการวัคซีนต้องให้ความสำคัญตามปัญหาของพื้นที่แต่ละพื้นที่มีความเสี่ยงหนักเบาไม่เท่ากันอย่าลืมดูแลคนทำงานบางจังหวัดติดชายแดนบางจังหวัดเป็นเส้นเลือดทางเศรษฐกิจของประเทศบางจังหวัดเป็นจังหวัดท่องเที่ยวต้องกระจายทั้งอำนาจและกระจายทั้งเม็ดเงินสรุปสุดท้ายค่ะขอสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของเราเองในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดงบประมาณหรือเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนไม่มีใครรักบ้านเรารู้จักบ้านเราดีเท่ากับคนของเราเองขอบคุณค่ะ